ก็เป็นเวทีประกวดละกันค่ะว่าหนูจะมงที่นี่นะ หนูต้องจ่ายเงินเท่านี้ รักครั้งแรกเขาเสียคู่กับเพื่อนสนิทรถคว่ำตอนเที่ยงสามสิบสามนาที แล้วก็รูปแบบเหมือนแบบมีผ้าขาวคลุมหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามีมือเขาอะยื่นออกมาจากผ้าเลย ใช่อะมันคือแขนแฟนเรา นาฬิกาแฟนเรา มันคืออะไรเราจำได้หมดเลย
อืม เขาเคยมาเข้าฝันหรือว่า
บ่อยมาก ห้องนอนเนี่ยมันจะมีประตูบานเลื่อน ชาแบบตั้งแต่เท้าอะเคยโดนยืนเหยียบอกอะเป็นผู้ชายอะเหยียบอกแล้วก็หัวเขาคือสูงแบบติดเพดานเลยดำๆทั้งตัวเลยอะไปเห็นแบบนั้นอะแต่เขามายืนเท้าแบบเนี้ย
สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับมะลิในรายการโต๊ะรับแขก รายการที่เราจะพาคุณ Deep Talk นะคะ พูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบที่คุณเคยประสบพบเจอมาเลยค่ะ สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เธอเป็นสาวสวยที่มีดีกรีนะคะ อยู่ในแวดวงการนางงามสายประกวด เราไปเจอกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณสปายแนะนำตัวให้ทางแฟนๆช่องเราได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
เอ้ย ก็สวัสดีค่ะชื่อเจ้าปายค่ะเจ้าปายใช่เจ้าปายคือจริงๆอะชื่อปายแหละแล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบเหมือนรุ่นพี่หรือว่ารุ่นแบบคนที่รู้จักรู้จักอะเขาจะชอบเรียกแบบเจ้าปายมานี่เจ้าปายมานี่อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเจ้าปายอืม
อ๋อชื่อเจ้าปายเราก็เมาอะใช่ อ๋อ โอ้ยเออน่ารักน่ารักแปลกด้วย มีผลงานอะไรที่แบบว่าเป็นกระแสอยู่ตอนนี้บ้างไหมคะ หรือว่าเราดังมาจากอะไร
ผลงานที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้พูดได้ใช่ไหมหมายถึง
ไม่รู้ถ้าไม่ได้อัดตัดออก
ก็เป็นเวทีประกวดละกันค่ะแล้วก็ปีก่อนๆก็จะเป็น
อืม
brand ambassador ของ A-Card Thailand เป็นของ Auto Salon
อยู่ในวงการนางงามมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆแบบเต็ม max เลยคือสองปีเพราะว่าด้วยด้วยอายุ
อุ้ย อืม
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบเขาก็จะมี limit ว่าอายุห้ามเกินสามสิบอะไรประมาณนั้น
อืมสิบแปดถึงสามสิบอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ใช่สิบแปดถึงสามสิบถ้าสมมติว่าคนแบบรู้ตัวเร็วอย่างเงี้ยเขาก็จะมัดประกวดตั้งแต่แบบสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย
เออใช
แต่ของปายอ่ะเหมือนจริงๆนะต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นมันคือของออโต้ซาลอนนี่แหละแม่ช่างแต่งหน้าเขาแบบเฮ้ยทำไมเราไม่ไปล่ะเวทีนี้อะไรประมาณนั้นเพราะว่าแบบบุคลิกมันได้แล้วเนี่ยก็เลยไป
่ อืม โหยดีจัง ส่วนสูงได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เกี่ยวหรอกร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบห้าก็ได้แล้ว
<laughs> โอ้โห ก็สูงมากกว่ามารีตั้งสิบเซนเลยนะคะ หายใจสะดวกเลย
ก็ใส่ส้นไปเลยสิบนิ้ว
คราวนี้อยากรู้ว่าไอ้วงการนางงามสายประกวดเนี่ยที่เราชื่นชอบอะมันมีเรื่องอะไรแบบ dark dark หรือเรื่องอะไรที่มันทำให้เราแบบเอ๊ะหรือแบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เป็นเรื่องที่เจอกับตัวเองแล้วกัน
อืม
ที่แบบว่าหลายๆคนอ่ะจะเคยได้ยินคำว่าแบบล็อกมงล็อกมงใช่ไหม
อุ๊ยเคยได้ยิน
เออก็นั่นแหละก็คือเกิดกับตัวตัวเองเลยก็เป็นเวทีเวทีหนึ่งแล้วก็เหมือนแบบผู้จัดเนาะผู้จัดผู้จัดประกวดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนมาดีลกับเราเองเลย
อืม อือหือ
อืมตอนแรกก็แบบว่าทักข้อความไลน์มาก่อนว่าแบบว่าเออเห็นเราอ่ะแบบมี performance ดีนี่นู่นนั่นอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยแบบ
อ๋อเฉิดฉายเข้าตา
อยากให้มงที่นี่นะอะไรแบบนี้
เฮ้ยมันก็ฟังดูดีนี่ไม่เห็นจะ dark เลย
dark dark ตรงที่ว่ามันเหมือนแบบเขาไม่ได้เลือกเราคนเดียวนะตอนนั้นนะเขาเลือกอีกคนหนึ่งด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่าถ้าสมมุติว่าหนูจะมงที่นี่นะหนูต้องจ่ายเงินเท่านี้
ทำไมอ่ะ โอ
เออ้ แบบว่ามีตัวเงินเม็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวด้วยอืม
หรอแบบเขาเรียกว่าอะไรซื้อขายตำแหน่งอย่างนี้หรอ
อ่ะอ่ะอ่ะประมาณนั้นแต่ว่าเขาเหมือนแบบว่าพูดกับเราอีกราคาหนึ่งแล้วก็พูดกับคนนี้อีกราคาหนึ่งแล้วก็เหมือนให้แข่งกันเลยวันเนี้ย
อ๋อเดี๋ยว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 เนื้อหาต่อไปนี้นะคะค่อนข้างจะ Exclusive สุดๆเลยใครอยากรับชมต่อนะคะ add เข้าไปฟังกันได้ที่ ไลน์ แอด at private table ค่ะแล้วยังไงต่อคือเขาอะบอกราคาเราสูงกว่าอีกคนนึงเหรออ่าทางนี้อยากรู้เลยว่าตอนนี้โสดหรือว่ามีแฟนแล้วคะ
ตอนนี้มีแฟนแล้วค่ะ
คบมานานไหมคนล่าสุด
คนนี้เก้าเดือน
อืม
แต่มันเป็นแบบใกล้ละ
แล้วคือ
<laughs> ใกล้ละใกล้ใกล้จะ
ใกล้ใกล้จะปีหนึ่ง
ไม่ใช่ใกล้จะ ไอ้นี่ละ
ทำไมอยากรู้เลยฉันเอาประเด็นนี้ทำไมทำไมทำไมถึงคิดอย่างนั้น
โอเวอร์ มันเหมือนแบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบปายอะถ้าสมมติว่ามีแฟนอะ เหมือนผู้หญิงทุกคนอะจะชอบกลัวการนอกใจถูกปะ
อ่าแน่นอน
แต่ของปายไม่ใช่
เอ้า
ปายไม่กลัวการนอกใจนะไปกลัวการที่แบบว่าคบกันไปแล้วไม่เหมือนเดิม
อืม โอ
มากกว่าเปลี่ยนไปอ่ะ
้
เหมือนเปลี่ยนไปแต่อยู่ด้วยกันอ่ะมันอึดอัดอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าเขามีคนอื่นอ่ะก็คือจับได้ก็เลิกคุณก็ไปมีแฟนใหม่แล้วก็ไปมีแฟนใหม่แล้วก็จบใช่ปะแต่อันเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอึดอัดมันจุกมันแบบว่า
เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยแบบเออหน่วงหน่วงอย่างเงี้ยเหรอ
มันเหมือนแบบเหมือนอะไรที่เราเคยได้เหมือนอะไรที่เคยทำอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะนึกออกไหมเหมือนแบบว่ามันมันเหมือนแบบความเปลี่ยนแปลงอ่ะน่ากลัวไม่ว่า
อืม แล้วไอ้สิ่งที่เรากลัวตรงเนี้ยตัวเราเองอะตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์อะเรา เคยเป็นฝ่ายกระทำอย่างนั้นบ้างหรือเปล่าแบบอาจจะหมดโปรเหรอหรือว่าเราเองที่เป็นคนที่คบไปแล้วไม่เหมือนเดิมอะ
นี่ถาม ถามเลยนะวันที่เรารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนอ่ะเพราะปายเป็นคนที่พูดตรงๆถ้ารู้สึกอะไรคือจะจะพูดกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่นะเขาไม่ได้เปลี่ยนแต่คือแบบเขาเปลี่ยน
อ๋อ ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนแบบบางทีเรากลับรู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำอ่ะนึกออกไหม
อ่า
เออแล้วก็เป็นแบบปัญหาโลกแตก
เหตุการณ์ยังไงบ้าง
ว่าแบบจะทำยังไงต่อดีวะ <laughs> สมมุติว่าปกติอะคบกันใช่ไหมอะก็จะนอนแขนอะไรประมาณนี้ตอนนอนพอวันหนึ่งบอกว่าแบบ เมื่อยเป็นเหน็บอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คือนอนกันคนละฝั่งแยกกันคนละเตียงแบบว่าเหมือนแบบซีกเตียงไปเลยนะคือ แล้วมันก็มีหลายอย่างเหมือนแบบเรื่องที่มันเป็นแบบเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆคือแบบว่าพอเราพูดเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นแบบเนี้ยเออ
ไม่ใช่นี่ตอนคบกันสามเดือนแรกเธอไม่ได้เป็นแบบนี้ไงแก
เออ เออ แล้วคือแบบว่าก็พูดแล้วแบบแบบว่าที่เราเลือกที่จะคบกับคุณอ่ะมันเป็นคุณในวันนั้นนะเอออะไรประมาณนี้แหละอืม
เออใช่ อืมบางทีพอพอมาถึงจุดจุดนั้นที่ที่มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนกับตัวเอง
อืม
บางทีเราเลยต้องรู้สึกว่าเอ่มคนที่เราคบอยู่ตอนเนี้ยที่เราพยายามแบบรักษาความสัมพันธ์อยู่ตอนเนี้ยมันมันคือคนที่เราอยากได้จริงๆหรอคือเราอยากได้คนนี้หรือว่าเราอยากได้ไอ้คนคนนั้นวะ
อืม ใช่ใช่นั่นแหละ
เออ
แบบว่าการเปลี่ยนแปลงเอาว่าน่ากลัวเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขามีคนอื่นแล้วก็เลิกกันมันก็จบอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันอยู่ด้วยกันด้วยความแบบจะยังไงดีอะคือเราจะแยกกันไหมหรือเราจะเดินไปต่อแต่ว่าคือคุณไม่ปรับอะอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละร้องไห้ทุกวันเลยอะแล้วคือแบบดูรูปเก่าๆดูอะไรแบบนี้ทำไมตอนนั้นมันน่ารักจังวะทำไมแบบเออ
เออก็เคยมี feel อย่างนี้
อะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็รู้สึกแบบว่าแต่ทำไมตอนนี้มันเป็นแบบนี้
ใช่ไหมทำไมแบบบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยไปเลื่อนแชทเก่าๆดูอ่ะแม่งกูยังมีความสุขกูยังเผยยิ้มได้ออกมามากกว่าอีตัวข้างๆอีกอ่ะ
อืม เออ อืมอืมอืม ใช่ใช่ ใช่แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าความสุขมึงคือแชทเก่าๆรูปเก่าๆแต่คนตรงหน้าเนี่ยมันไม่ได้แบบสร้างความสุขให้เราแล้วอะแล้วมันจะสำคัญยังไงอะไรเงี้ย
เฮ้ยขนลุกอะแอร์ก็ไม่ได้หนาวอะไรขนลุกอะเออเข้าใจเลยไอ้เรื่องแบบเนี้ยบางทีมารีก็เป็นผู้กระทำนะบางทีเราก็เป็นผู้ที่ถูกเขากระทำมาเหมือนกันแต่คราวเนี้ยคือแบบงงกว่าเดิมเลยคือพอรู้ว่าแฟนคุณปายก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเนี่ย
เออ อืม ถ้าสมมติพูดจริง ใช่
คือเราเนี่ยชอบได้ยินแบบเขาพูดกันว่าผู้หญิงเนี่ยคบกับผู้หญิงด้วยกันอ่ะมันดีเพราะว่ามันผู้หญิงเหมือนกันไงมันเข้าใจกันไงเขาก็เลยไม่คบผู้ชายแต่พอเรามาเจอเคสแบบนี้อีหยังวะ
แปลว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะมันเหมือนแบบว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันก็แบบว่าบางทีเขาเข้าใจเรามันก็คือความเข้าใจอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เพศ
เออมันหยินหยางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันมันไม่ได้อยู่ที่เพศหรอกมันอยู่ที่ความเข้าใจมากกว่าแล้วแบบมันมันเข้ากันได้ตรงไหนเหมือนบางทีแบบเธองี่เง่าเราก็งี่เง่าอ่ะ
มันเข้ากันได้ตรงนี้เลยคุณน่ะไม่รู้อะสิ
เออ แบบ ถ้าเธองี่เง่าเรางี่เง่ามันก็เข้ากันไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
น่าสงสารนะคะคุณปายคราวนี้เนี่ยในบรรดาทอมทอมไอ้สาวหล่อดีกว่า
สาวหล่อ
สาวหล่อที่เคยคบกับเรามาเนี่ยนอกจากคนนี้นะคะที่เพิ่งเล่าไปมีความรักครั้งไหนที่ทำให้แบบมันยังเป็นปมในใจหรือว่าอยากจะหยิบยกเอามาเมาส์มาแชร์กันในวันนี้บ้าง
รักครั้งแรก
รักครั้งแรกยังไงคะตอนนั้นอายุเท่าไหร่
มสี่อ่ะแบบสิบหก
อ่า
อะไรประมาณนี้ แล้วก็คือแบบมันเป็นรักครั้งแรกแล้วก็ตอนที่มีรักครั้งเนี้ยก็คิดว่ามันเป็นรักครั้งสุดท้ายด้วย
เฮ้ยเป็นคนเพอเจอร์เหมือนกันเลย
มาอ่าใช่ตอนเด็กๆก็จะต้องเพ้อเจ้อนิดนึงแต่ว่ามันแบบว่าด้วยความรู้สึกที่แบบว่า
โอ้
มันดีจังเลยมันดีไปหมดทุกอย่างแต่คือตอนที่ป้าอยู่ม สี่เนี่ยพี่เขาอยู่ม หก
อยู่โรงเรียนเดียวกันไหม
ไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันรู้สึกตอนนั้นจะเจอกันในแบบเหมือนใน
อืม
Facebook อะไรแบบเนี้ยเออก็คุยคุยกันแล้วก็เหมือนตัวเราอ่ะเพิ่งเข้ามาอยู่กรุงเทพตอนม สี่เพราะว่าปายอ่ะอยู่เพชรบูรณ์มาก่อนตอนม
อ่า อือหือ
สามอะไรอย่างงี้แล้วคุยคุยคุยก็คือณ ความรักนะตอนนั้นมันก็คงจะเป็นแบบเด็กๆอ่ะคือก็ไกลกันเหมือนแบบว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเดินห้องเดินห้างแบบตามเล่นๆภาษาเด็กๆใช่ไหมคะ
อืม
แต่คือแบบพอเราแบบเข้ามหาลัยละแล้วก็เริ่มเจอกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้
อือหือ
แล้วก็เหมือนมาพีคตอนที่ว่าพี่เขาเนี่ยจบมหาลัยก่อนเราทำงานก่อนเราเนาะเพราะเขาเป็นพี่เราสองปี แล้วปาก็จบเสร็จปุ๊บก็คราวนี้วางแผนละว่าเราจะต้องมาอยู่ด้วยกันละ
อืม โอ้ยคบนานมาก
เพราะว่า ใช่ใช่คบนานมากแล้วก็เป็นแฟนที่แบบว่าไม่คิดจะเลิกเลยเพราะว่ามันดีมากเราไม่เคยทะเลาะกันเลยอะแบบว่าเราไม่เคยทะเลาะกันเลยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วงวัยหรืออะไรอย่างงี้ด้วยเนาะมันมันไม่ได้จุกจิกอะอืม
อืม อ่าอ่าอ่า
ประมาณนั้นแล้วก็แบบวางแผนละว่าเนี่ยเดี๋ยวพอไปเรียนจบนะทำงานแล้วอยู่ด้วยกันละพี่เขาก็ไปทำงานที่ออฟฟิศเขาอะรอก่อนสองปี
อืม
ทีนี้พอไปจบปุ๊บไปบอกเออเนี่ยมาทำงานที่นี่สิเขาก็มี plan ว่าจะย้ายที่ทำงานอืมเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันแต่ทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าเขาเป็นคนต่างจังหวัดแล้วแม่เนี่ยก็คืออยากให้แค่มาเรียนไม่ได้อยากให้อยู่กรุงเทพเอ้
โอ
อและทีนี้พอเสร็จปุ๊บแม่ก็บอกว่าถ้าจะย้ายจากงานน่ะนะ ถ้าออกจากงานเนี่ยให้กลับบ้าน
อืม
ไม่ให้ไม่ให้อยู่กรุงเทพละเออไปกลับไปทำนู่นนี่นั่นที่นั่นอะไรประมาณนี้แล้วก็เลยแบบว่าเออไม่เห็นเป็นไรเลยคือมันอยู่ไกลกันมากไปอยู่รังสิตณตอนนั้นน่ะที่ไปเรียนคืออยู่รังสิตพี่เขาอยู่บางหว่าแล้วคือเหมือนแบบว่า
อืม
บี ที เอส สถานีแรกคือจตุจักรเออแล้วคือสุดท้ายคือบางหว่านะตอนนั้นเลยนะอืมคือมันนั่ง
อืม
บี ที เอส อะนานมากนานมากหมายถึงว่าเราอะต้องต่อรถตู้เพราะเราไม่ได้มีรถเนาะตอนเด็กก็คือแบบต้องนั่งรถตู้จากบ้านเนาะไปขึ้น บี ที เอส ที่จตุจักรแล้วต่อ บี ที เอส ไปอีกคือมันเป็นการเดินทางที่แบบว่า
กว่าจะได้เจอ
เข้าใจปะเออมันเป็นแบบชั่วโมง
แทบหมดวัน
เออมันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแบบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอ่ะ
อืม
อืมแล้วทีนี้ป้าก็เลยบอกพี่เขาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคือถ้าสมมติว่าเขาไปอยู่ต่างจังหวัดอะไปนั่งเครื่องไปก็ชั่วโมงนึงเหมือนกัน
อืม
เออนี่ก็พูดกับเขาแบบนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาอะกลัวมากกลัวว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันจะเลิกกันอะไรเงี้ย
โอ
เออแต่ว่าถ้าณณตอนนั้นอะเราไม่ได้คิดจะเลิกกับเขาอยู่แล้วเออมันเหมือนมันมันโอเคมากๆแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ย
้ ค่ะ อืม
แล้วอ่ะสรุปก็กลับขับรถกลับไปบ้านนะวันนั้นซึ่งปายลางานไม่ได้ถ้าปายลาได้อะปายก็คงจะไปกับเขานั่นแหละมันแบบเออกลับไปบ้านเขาอะไรเงี้ยนั่นแหละเขาก็ประสบอุบัติเหตุ
อืม
เสียชีวิต เออพีคแบบพีคมากแล้วคือ
โอ้ยละร้อง
คนในรถอ่ะก็คือมีเขาแล้วก็มีเพื่อนสนิทเขาตั้งแต่เกิดเลยนะแบบอยู่บ้านด้วยกันตั้งแต่เกิดเรียนจบด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดเลยแล้วก็เป็นมีแฟนเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็คือเขาเสียคู่กับเพื่อนสนิท
โอ้ยโอ้ย
อืมเสียพร้อมกัน
พอฟังเรื่องนี้แล้วก็ขอแสดงความเสียใจไว้ก่อนเลยค่ะเออ
แล้วแบบว่า อืมแล้วแบบว่าแฟนเขาก็คือแบบเจ็บหนักอะสาหัสแบบไม่ได้ไปงานศพอะ
อื
แฟนของคนที่รอดอ่ะอืมแต่ตัวไปอะไปอืมไป
ม
รู้ว่าคือช็อกเลย้นะช็อกแบบ
โอ ย
เป็นซึมเศร้าเลยอะ
อื
หนักเลยอะคืองงเออไปเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วมันพีคตรงที่แบบเขาคุยกับเราตอนเที่ยงครึ่งลดความตอนเที่ยงสามสิบสามนาทีจำได้เลยอะ
ม โอ
จำได้ดีคือแบบว่าเหมือนแบบแค่แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยอืม
้ ใช่โอ้ยเอาจริงๆเรื่องเนี้ยเราอะเวลาที่มีแฟนนะคะก็เคยแบบมีแวบๆคิดเหมือนกัน
อืม
ว่าเฮ้ยถ้าแบบบางทีเจอคนที่แบบขับรถเร็วบ้างหรือว่าแม่งชาวบ้านแม่งก็ขับรถไม่ดีมาถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยตัวเราอะแม่ง
อืม อืม
จะเป็นยังไงวะกูจะกรีดร้องขนาดไหนหรือว่าจะเป็นบ้าไปเลยหรือเปล่าอย่างนั้นอะคือ
อืม อืม ตอนเหมือนแบบว่าตอนแรกที่ข่าวลงเนาะข่าวลงใหญ่มากเพราะว่าเขาอายุยี่สิบห้าตอนที่เขาเสียคือยี่สิบห้า
อ๋อ โอ้เป็นสะเพศเหรอ
อืมยี่สิบห้าแล้วก็แบบว่าข่าวลงแบบหลายช่องเลยอะแล้วพอแบบว่าเราเห็นรูปเนาะตอนแรกเรายังไม่ได้ไปที่ที่ที่บ้านเขาที่เกิดเหตุอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเห็นรูปแล้วก็รูปแบบเหมือนแบบมีผ้าขาวคลุมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามีมือเขาอะยื่นออกมาจากผ้าเลยเราเห็นแล้วเราก็แบบว่าใช่อะมันคือ แขนแฟนเรานาฬิกาแฟนเรามันคืออะไรอย่างเงี้ยเราจำได้หมดเลย
อื ม
แล้วก็แบบโห หนักคราวนี้ร้องร้องร้องหนักแล้วคือใจนะตอนนั้นนะไปไม่อยากไปงานศพเขาด้วยนะ อืมแล้วเหมือนแบบไม่อยากไปอ่ะไม่อยากเจอมันใช่เรื่องจริงเหรออะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบเราทำใจไม่ได้ที่จะไปอ่ะเพื่อนก็บอกว่าต้องไปอะไรเงี้ยเพื่อนก็ไปพาพาบินไปแล้วคือเหมือนแบบรถก็เพิ่งออกป้ายแดงเลยนะ
อืม เขาเคยมาเข้าฝันหรือว่า
บ่อยมาก แล้วคือเอาจริงๆไปเป็นคนมีเซนส์
อ๋อ
อืมเป็นคนที่เหมือนแบบว่ามีเซนส์นะปัจจุบันก็ยังมีแต่คือเคยถามแม่แม่บอกว่ามีตั้งแต่เด็กละเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กวันแรกเลยนะเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่เขาเสียเลยอะ ก็คือไปนั่งทำงานอยู่เนาะแล้วก็เลยไปขอหัวหน้ากลับเลยเพราะเราทำงานไม่ไหวอืมเพื่อนอะก็มาอยู่ด้วยที่ห้องคนหนึ่งเพราะว่ารอแม่มาเนาะแม่มาจากต่างจังหวัดมาอยู่เป็นเพื่อนเสร็จปุ๊บไปหลับแล้วคือซึ่งปายอะเป็นคนสายตาสั้นสายตาเอียงเงี้ยต้องใส่แว่นต้องอะไรเงี้ยถึงจะมองเห็นใช่ไหมมันเหมือนตอนช่วงเรานอนอะเราเห็นว่าเขามายืนอยู่ปลายเตียง
อืม อืม
อืมเห็นเลยว่ายืนอยู่ปลายเตียงแล้วเราก็เป็นคนเรียกเขาว่าแบบ ให้เดินมาใกล้ๆเพราะปายมองไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยคือพูดออกมาเลยนะว่าเออมาใกล้ๆอะไรมาแต่เพื่อนอ่ะก็เลยเดินมาเพราะว่าคิดว่าเรียกเพื่อนเออมันก็เลยมาสะกิดว่าเออเป็นไรอะไรเงี้ยอืมก็คือณตอนนั้นอ่ะก็คือเห็นครั้งแรก
อืม อืมอืม
แล้วมันเป็นช่วงที่แบบฝันเห็นเขาบ่อยมากทุกครั้งที่ฝันอ่ะเขาจะบอกปายว่าเขาไม่ได้ตายเหมือนแบบ
คนลุกอีกแล้วอะ
จริงจริงจริงเหมือนแบบว่าเหมือนแรกๆที่แบบฝันเลยอะฝันบ่อยแต่ว่าเราคิดว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกที่เราคิดถึงอะ
<laughs> อ่าใช
อะไรประมาณนั้น่
มันอาจจะเป็นไปอย่างนั้นได้
อืมแต่คือแบบเขาจะบอกตลอดเลยว่าเขายังไม่ตายเนี่ยเขายังไม่ตายนะในฝันอะนานอยู่นะสักพักใหญ่ๆเลยอะว่ายังไม่ตายแต่แล้วก็ห่างไปห่าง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 ไปจนครั้งสุดท้ายที่เขามาเข้าฝันคือเขาพาเราไปบ้าน แล้วก็ไปเจอแม่ แล้วก็บอกเราว่าพี่ฝากแม่ด้วยนะ ครั้งสุดท้ายเลยหลังจากนั้นไม่ฝันละ
อืม เออ
อืม
มันก็สามารถมองไปได้แบบว่าเหมือนเขาก็ได้
เหมือนมาลาเราด้วยอ่ะเออประมาณนั้นแหละ
เออ เหมือนฝากฝังอะไรที่เขายังติดค้างในใจก็คือแม่เขาด้วยอะเนาะแบบผู้หญิงสองคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยเออเขาคงทำได้แค่เอาวะ
อืม อืม
ก็ให้มันอยู่ในภาพในฝันความทรงจำของเราให้เราได้รับรู้
อืม แล้วก็ไม่ฝันอีกเลยแบบหลังจากนั้นก็ไม่ฝันละ
ขอเสียมารยาทนิดนึงแล้วไม่เคยถามเลขเด็ดอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> ไม่เคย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 
คือ คือตอนที่แบบมารีเด็กๆใช่ปะก็จะมีเพื่อนคนนึงเว้ยมันเล่าให้ฟังว่าทำนองเนี้ยค่ะเป็นแฟนกับผู้ชายนะแล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้มันโมหรือเปล่ามันก็บอกว่าเนี่ยก็หมอดูเอ่อบอกว่าเขาอะตามแบบอาฆาตหรือว่าตามตามตัวไอ้เพื่อนคนนั้นอะ
อ่า อ่าฮะ
พอเราได้ยินอย่างนี้เว้ยเราก็เลยแบบคุยหรือว่าแบบศึกษาหรือว่าแบบหมกมุ่นเกี่ยวกับการที่เฮ้ย แล้วมึงสามารถแบบไปคุยกับเขาหรือว่ายังไงให้ให้เขามาตามกูแทนได้ปะวะแบบให้ให้เราได้เห็นน่ะคือเราอยากจะแบบว่า
อ่า อยากเห็นเหรอ
ไม่ได้อยากจะเห็นอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอยากเอาเอาตรงๆคืออยากได้เลขเด็ดด้วยแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งก็คือเราอยากจะไม่เชิงท้าทายอ่ะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่ว่าแค่อยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้นะแล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆมันแบบสามารถจับต้องได้หรือว่าอะไรได้จริงๆไม่เคยเจอแบบจังๆอย่างนั้นไม่เออไม่ค่อยมีเซนส์ด้วยค่ะ
แสดงว่าไม่เคยเจอ หืมปายอะแบบประสบการณ์เรื่องผีนี่คือแบบโอ้เป็นร้อยร้อยเรื่องอะที่เจอเจอแบบจะๆอะไรแบบเนี้ยเลยอะ
เฮ้ย อันนี้ขอส่วนตัวนิดนึงถ้างั้นตอนนี้มันอยู่ช่วงท้ายรายการและขอแถมสักเรื่องผีสักเรื่องนึงได้ไหมที่มันพีคๆอ่ะ
เออ เรื่องที่พีคที่แบบน่ากลัวที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมาเลยนะคือที่คอนโด คอนโดปายอ่ะมันจะเป็นห้องนอนเนี่ยมันจะมีประตูบานเลื่อนเป็นกระจกใช่ป่ะแล้วก็ข้างหน้าประตูเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะกินข้าว
อือหือ
ซึ่งปกติถ้าสมมติว่ามีคนกลับมาสมมติแฟนกลับมาแบบเนี้ยเขาจะถอดรองเท้าเขาเป็น slipper
อ่า
มันก็จะเดินแกะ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 อะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะมันเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยอะว่าอันเนี้ยอ่ะเขากลับมาแล้วแล้ววันนั้นอ่ะไปนอนตอนกลางวัน
<laughs> เออเออเออ อืม
ก็ได้ยินเสียงว่าเขาอะเปิดประตูเข้ามาแล้วคิดว่าอ้าวมันยังไม่เย็นนี่แต่ทำไมถึงกลับมาแล้วเพราะปกติเขาเลิกงานตอนเย็นอ่ะก็ไม่ได้เอะใจอะไรเสร็จปุ๊บก็เดินเดินเดินลาก slipper มาวางของบนโต๊ะกินข้าวซึ่งเราอะมองจากในห้องนอนเรามองเห็นเพราะมันเป็นกระจกแบบกระจกกั้นเฉยๆเสร็จปุ๊บ
อืม
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงประตูห้องนอนเราอะเลื่อน
อ่าไอ้บันเลื่อนนั้น
แต่ประตูไม่เปิดนึกออกไหมเราอะได้ยินว่ามันเลื่อนแต่ว่าประตูไม่เปิดแล้วก็คิดในใจแหละเอาละ
อุ้ย
จะโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนเป็นคนที่โดนผีอำอะไรอย่างเงี้ยบ่อยบ่อยเลยอ่าเริ่มชาแล้วนะชาแบบตั้งแต่เท้าอะขึ้นมาเลยแล้วใจอะคืออยากจะพลิกหันหลังอะคือไม่อยากไม่อยากเห็นอะไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อ๋อ อืม อืม
แต่มันเป็นช่วงที่เราพลิกอะเราพลิกเหมือนพลิกไม่สุดตัวแล้วเหมือนเขาโดนดึงกลับมา เห็นเป็นผู้หญิง
โอ้โห
ผมยาวแบบยาวแบบยาวอะยาว
โอ้
แล้วแบบว่าเคยเห็นผีในหนังที่ตัวดำอะดำดำทั้งตัวเลยอะไปเห็นแบบนั้นอะแต่เขามายืนเท้าแบบเนี้ย อยู่ตรงข้างเตียงอะ
ตอนนั้นเราเราอยู่
เรานอนอะเรานอนแบบนี้ใช่ไหมแล้วเขามาเท้าแบบเนี้ย
เหมือนมาค่อมเราเลยเหรอ
เหมือนมองหน้าเราอะ เหมือนมองหน้าเราแล้วก็เห็นแค่ลูกตาขาวอะเป็นจุดสองจุดอะ
โอ
แบ้บนั้นเลยอะคืออันนั้นคือน่ากลัวที่สุดในชีวิตแล้วอะแล้วคือแบบเหมือนแบบดีดตัวเองออกมาอะไรแบบนี้แล้วปกติถ้าโดนผีอำอะจะหลับต่อได้คือแบบอ่ะอำก็อำก็คือแบบชินอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่ลุกเปิดไฟแบบไม่กล้านอนต่ออันนี้น่ากลัวสุด
อ๋อ เฮ้ยตอนที่เราแบบว่าสายตาเราแบบ
อืม
เบิกโพงไปเห็นรูปร่าง่เขาอย่างนั้นน่ะ
ใช อืม
มันเป็นช่วงระยะเวลาสักกี่วิได้เหรอที่ตาเราแบบไอ้เหี้ยมันเห็นเลยอะ
มันนานอะความรู้สึกคือมันนานอะเหมือนแบบว่ามัน มันไม่หลุดอะคือเหมือนเราจะตื่นมันก็ไม่ตื่นมันจะดิ้นมันก็ไม่ดิ้นแล้วคือแบบที่เขาพูดว่าถ้าโดนผีอำเนี่ยให้สวดมนต์
อ่า
ให้คิดถึงพ่อถึงแม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไปค่ะเหมือนแบบ ให้ไล่ให้อะไรมันก็แบบว่าไม่ไปอะสุดท้ายก็คือแบบถ้าสมมติไม่ไปเนี่ยคือแบบไม่ทำบุญให้นะอะไรแบบเนี้ยก็ไป
หุยอันนี้พีคเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ยินเรื่องราวแบบส่วนใหญ่เขาจะเจอเป็นเงานะจะไม่ค่อยเห็นแบบ detail หรือแบบตาจ้องตา
เฮ้ยแต่ปายเห็น แบบปกติถ้าสมมติเราไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วถ้าที่ที่เรารู้สึกอะแต่จะเป็นคนเห็นแบบหางตานะหางตาที่มันบอกได้ว่าเขาเป็นผู้หญิงเสื้อขาวกางเกงยีนอะไรเงี้ยบอกได้ว่าเราเห็นนี่หางตาใช่ป่ะปกติอะเออบอกได้เป็นลักษณะแบบนั้นเลย
ค่ะ อืม โอ้ย เราเราน่าจะรู้จักกันก่อนหน้านี้นะจะได้ชวนไปทริปชะอำซะหน่อย <laughs> พอดีแบบว่ามีมีมีคนในกลุ่มเขาเพิ่งเจอมาเหมือนกัน
ไปดูใช่ไหมไปดู อืม
เออแต่เรื่องนี้ก็ ก็มันลี้ลับแล้วก็เป็นสิ่งที่
โอ้คนไม่เจอก็ไม่เจอนะ
ใช
อื่มเคยโดนยืนเหยียบอกอะเป็นผู้ชายอะเหยียบอกแล้วก็หัวเขาคือ สูงมาติดเพดานเลยอะก็มี แบบที่โดนอำอะ
หัว โอ
เหมือนอื้ มแล้วคือแบบเหมือนเพื่อนอะนอนอยู่ข้างๆแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนตัวเราคือแบบหนักมากอะตัวมันยุบลงไปเลยมันหนักอะ
อืม
แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นนั่นแหละไปโดนเพื่อนเพื่อนมันก็เลยรู้ว่ามันไม่มีมีอะไรไม่ดีแหละอืม
โอ้ยน่ากลัว
จริงบอกโอ๊ยบอกแล้วประสบการณ์
โอ้ย วันวันนี้คุยแบบเออสนุกมากเลยอ่ะนี่จากเรื่องความสัมพันธ์นะเราไปเรื่องผีแล้วนะตอนนี้โอ้ยเจ้าไปคุยสนุกมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่ามีโอกาสถ้าเกิดมีคิวว่างๆมาแบบเป็นครั้งที่สองให้ได้ป่ะล่ะอ่า
เยอะมาก มาเลย ได้เลยได้เลย
แต่ว่าวันนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะเดี๋ยวให้เจ้าปายฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ก็ถ้า Facebook นะคะก็กมลชนกจินดาพงศ์เลยค่ะเป็นชื่อจริงแล้วก็ถ้า TikTok ก็ p y n e p ไอ จี ก็เจ้าป่ายค่ะ J A O P Y N E
อื
เฉย
มสำหรับสาวหล่อคนไหนนะคะที่กำลังรับชมมาถึงตอนนี้นะคะรีบๆเลยนะรีบๆแอดกันไปเลยนะไปขายขนมจีบให้เจ้าปายหน่อยสำหรับวันนี้นะคะรายการโต๊ะรับแขกของเราก็ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย